สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ในช่วงเช้าๆเรามาสำรวจตามต้นทุเรียน โดยเฉพาะต้นไหนที่มีร่องรอยของแมลงหนวดยาวเขากัดตามกิ่งตามยอดนะครับ ณ วันนี้วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี่ถือว่าเป็นช่วงที่แมลงหนวดยาวหลังจากที่เขาวางไข่ไว้ตามต้นแล้ว ก็จะเริ่มแตกออกมาเป็นตัวหนอนตัวเล็กๆนะครับ นี่จุดสังเกตที่เห็นง่ายที่สุดตามลำต้นนี่จะเห็นว่ามีรอยจุดน้ำเยิ้มตามลำต้นแบบนี้นะครับ เอามาดูใกล้ๆเลยครับ ว่าเมื่อเราเห็นในลักษณะเป็นจุดน้ำเยิ้มๆอย่างนี้แล้วนะครับอันดับแรกเราทำการทดลองใช้มีดขูดดูนะครับ นี่ครับ พอเราขูดเสร็จเราจะเห็นเป็นรอยกลมๆแบบนี้ ซึ่งรอยกลมๆแบบนี้ภายในนั้นจะประกอบไปด้วยไข่ของแมลงหนวดยาว แต่ว่าวันนี้ไข่ของเขานั้นเริ่มจะแตกออกมาเป็นตัวหนอนเล็กๆแล้วนะครับ เราจะทำการแคะดูนะครับ เนี่ยเมื่อเราทำการแคะดูเราก็จะเริ่มเห็นว่าเป็นน้ำเยิ้มออกมานิดๆในขณะเดียวกันภายในนั้นก็จะเห็นเป็นตัวหนอนนะครับ นี่ครับแตกออกมาแล้ว นี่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 ตัวเล็กๆนี่ครับ นี่แหละคือตัวหนอนด้วงหนวดยาว ซึ่งหนอนด้วงหนวดยาวนี่เขาจะค่อยโตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อ่าตัวเล็กๆแค่นี้เอง อ่าพอปล่อยไว้เขาก็จะค่อยๆโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆกลายเป็นด้วงหนวดยาวนะครับด้วงหนวดยาวนี้เขาก็จะเกาะอ่าเขาก็จะเจาะกินไปเรื่อยๆรอบลำต้นนะครับบางทีเขาเจาะกินนี่เขาจะซ่อนตัวอยู่ตามใต้เปลือกนะครับ การที่เขาซ่อนตัวอยู่ตามใต้เปลือกเนี่ยเราจะมองไม่เห็นนั่นคือจุดที่เรา ชะล่าใจนะครับเมื่อชะล่าใจปั๊บเนี่ย กว่าเราจะมาเห็นตัวด้วงแล้วก็มูลของเขาขี้ลงมาเนี่ยมันก็ทำให้กัดกินลำต้นกัดกินเปลือกเสร็จแล้วนะครับ เปลือกเขาก็จะไม่สามารถที่จะเป็นท่อลำเลียงน้ำอาหารขึ้นไปสู่ใบได้เวลาเรามองดูไกลๆนี่จะเห็นว่าต้นของเราเริ่มใบเหลืองนี่แหละคือสาเหตุนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกให้เพื่อนๆนะครับสำรวจดูถ้าเห็นเป็นจุดดำๆน้ำเยิ้มอย่างนี้ ใช้มีดแคะออกถ้าแคะออกแล้วก็หายถือว่าจบสิ้นหรือเราจะใช้ปัจจัยในการกำจัดมด พ่นใส่เสร็จแล้วก็ เอาปูนแดงทาก็ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับเดี๋ยวเราก็จะดูอีกรูหนึ่งนะครับ เนี่ยตัวนี้เราก็ขูดขูดออกมาเราก็จะเห็นเป็น จุดกลมๆชัดเจนมากนะครับ ถ้าเอาออกได้แล้วก็ถือว่าจบสิ้นนะครับ เป็นตัวเล็กๆเป็นหนอน แง่ออกมาแล้วนี่ตัวเล็กๆนี่ครับ ร้ายมากนะครับตัวเล็กๆแค่นี้ถ้าเอาออกนี่ชัดๆเลย เดี๋ยวจะเห็นเป็นไข่นะครับนี่ครับ เป็นไข่คล้ายๆเม็ดข้าวสารนี่แหละตอนนี้ไข่นี้ใกล้จะแตกแล้วนะครับใกล้จะแตกออกมาเป็นตัวหนอนแล้วนะครับ ถ้าเราบีบมันก็จะแตกดังเปาะ <laughs> น่านแตกแล้วโอ้นะครับสำรวจดูนะครับ เช้าเช้ามาเนี่ยตามใต้ท้องกิ่งก็จะมีนะครับสำรวจดูดีๆนะครับ อ่าก็ถ้าหากว่าเราสามารถดำเนินการเอาออกได้ตอนนี้ก็ถือว่าจบสิ้นนะครับอ่านี่คือสิ่งหนึ่งที่เราควรจะดำเนินการสำรวจดูดีๆนะครับโดยเฉพาะต้นทุเรียนที่มีร่องรอยของการกัด ยอดกัดกิ่งนั้นต้นนี้ถือว่ากัดเยอะนะครับโอเคครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่สวัสดีครับ